กูทำทุกอย่างก็สู้พวกมันไม่ได้เฮ้ย กูว่าเราไปกวนมันดีกว่าที่ปราสาทเมืองธม <laughs>
ท่านวุ้นเส้นได้มีคำสั่งมาให้กูไปกวนพวกมันที่ปราสาทตาเมืองธม <laughs> เจอกูแน่
วันนี้มันเงียบแปลกๆ สงสัยกูว่าต้องมีเรื่องแน่ๆ
ยี่นี่นะขอประเทศ แคมโบเดียเด้ ออกไปเลยพวกมึง ออกไป ออกไป ออกไป
อะไรของมันวะ งั้นกูว่าหาแสงชัวร์
ทำขนาดเนี้ย กูว่าแม่งอยากได้กาแฟกับตังค์อีกแปดสิบแปดแหละ แต่ถ้าใครไม่อยากไปหาแสงแบบเจ๊แก ผมแนะนำนี่เลยครับ ไฟฉายเน็กบีใช้ง่าย ไฟสว่าง แต่หิวแสงอย่างเจ๊ เอาไฟฉายไปเติมแสงได้เลยนะครับ ปักให้แล้ว ที่ตะกร้า
อืม แผนกูนี่มันแยบยลจริงๆ รอบนี้เอารถทัวร์ไปป่วนอีกยี่สิบสามคันดีกว่า
ขณะนี้เราจะไปกันที่ปราสาทตาเมือนธม โดยมีคนใจดีเหมารถทัวร์ให้ตั้ง ยี่สิบสาม คันรถเลยค่ะ
<laughs> ได้ข่าวจะมาป่วนด้วยรถทัวร์ยี่สิบสามคัน ดีเลย พ่อค้าแม่ค้าไทยเราจะได้ลูกค้าเยอะขึ้น ไอ้พวกโง่เอ้ย พวกมันเหม็นมันเล่นสกปรก วางระเบิดจนทหารเราได้รับบาดเจ็บ กูยอมไม่ได้มาทำลูกน้องกู กูไม่รอคำสั่งจากใครแล้ว กูจะจัดมันเอง พวกมึง ในเมื่อมันเล่นสกปรก พวกเราจะไม่ยอม ทหารทุกนาย เตรียมกำลัง เราจะไปบุกจู่โจมมันแบบเต็มกำลัง ไอ้เหม็น มึงกวนพวกกูก่อนเองนะ หลายรอบละ มึง มึงเจอกูแน่ ท่านครับ พวกมันจับได้แล้วว่าระเบิดเป็นของเรา เห็นว่ามันกำลังเตรียมทัพมาบุกเรา ชิบหายแล้วไงกู มึงไม่คิดจะฟังกูหน่อยหรือไง
รออะไรอยู่ ไปเตรียมกำลังพลสิวะ เอามาให้หมด แม่งเอ้ย แย่แล้ว ทหารทุกนาย อย่าได้ไปกลัว จัดการพวกมันให้หมดด้วยกำลังที่มี ทุกนาย เตรียมรบ
ทหารทุกนาย ให้การรบครั้งนี้ฝังไปในกระดูกดำของมัน มันว่าอย่ามากวนตีนกับพวกเรา
มึงสั่งทหารทุกคนบุกเลย กูจะนั่งรอชัยในนี้นะ แล้วทำไมมันไม่มาสนามรบวะ ช่างมัน ทหารทุกนาย เตรียมรบ บุก สวยพี่ แตกสอง
เข้ามา กูต่อให้ กูจะใช้แค่หมัด พวกมึงนี่มันอ่อนชิบหาย ถอยออกมา เดี๋ยวกูไปเอง ทางอากาศเป็นไงบ้าง รายงานหน่อย
หมัดเมื่อกี้แจ่มมากครับท่าน เราถึงฐานมันแล้วครับ จะหย่อนขนมต้มใส่มันในสาม สอง หนึ่ง
ยี่
กูว่าเริ่มจะไม่ดีละ อย่างนี้ต้องใช้แผนเด็ดที่กูเตรียมไว้เมื่อหลายปีก่อน
ตอนนี้แผนเด็ดของกูอยู่ที่นี่แหละ กูเตรียมการทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ฉลาดจริงๆ ท่านจะเอาเครื่องบินรบไปบินรบกับมันใช่ไหม กูจะหนีเว้ย นู่นไง ก็เตรียมเครื่องบินส่วนตัวกูไว้ละ กูไปก่อนนะ ฝากสนามรบด้วยนะ ไอ้กระนุย นี่แหละที่เด็ดของกู ไอ้นักบิน มึงบินไปเกาหลีใต้นะ กูจะไปทำจะ
กลับมาแล้วครับท่าน เรารบชนะแล้วได้ชัยกลับมาครับ แต่เสื้อผ้าผมกับเพื่อนๆโดนระเบิดขาดกันหมดเลยครับท่าน
ไม่เป็นไร กูเตรียมเสื้อใหม่ให้พวกมึงแล้ว อืม ทำดีมาก ผมทหาร
อันนี้คือชุดที่ท่านเตรียมไว้ให้เราจริงๆเหรอครับท่าน อืม จะว่าไปก็น่ารักนะเนี่ย พวกเราจัด one step
แต่งตัวมาดแมนหุ่นละปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นละปานดาราโกสิบ่หูดมาโชว์คือคักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นไห้แท้น้อโอ้ ละนา เฮ้ย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย รุ่นใส่แบบสบาย รุ่นเปิดหน้าต่างมาพอ
น้องลีจ๋า วันนี้อีแก่ไม่อยู่บ้านทางสะดวกนะจ๊ะ วันนี้มาดูแมวบ้านพี่ไหม อีอีคิดถึงลีนะ
ได้ค่ะท่านวุ้นเส้น เดะลีเคลียร์งานเสร็จจะรีบไปหานะ วันนี้จะเตรียมชุดพยาบาลมาเพื่อท่านเลยนะ จุ๊บจุ๊บ
มาแล้วค่ะ ที่รักของเขา
พยาบาล
พร้อมโดนหมอวุ้นเส้น อืม ฉีดยาแล้วค่ะ
ชิบหายแล้วไงกู
ไอ้วุ้นเส้น มึงตายแน่ไอ้แก่
ยี่อยู่เหม็นนี่ละสบาย ตอนอาตมาอยู่สยามนะโยมเอ้ยลำบากอาตมารักขโมนที่สุดละแบรนด์ของมันกันเด้อโยม
เขาว่าพระสุดมาจากไทย
แต่ทำไมดูแค้นไทยจังเนาะยาย
เขารู้แล้วไงล่ะว่า เหม็นเราดีที่สุด
ฉันเริ่มนับถือท่านแล้ว สาธุ
บิณฑบาตไหมโยม อาตมาจะให้พรก่อนไปรบ จะได้มีชัย
ไม่มีข้าวมาบิณฑบาตเลยครับหลวงตา
ลำบากแย่เลย งั้นเอางี้ไหมโยม โยมบอกที่อยู่ของที่นี่ให้หลวงตาหน่อยสิ หลวงตาจะได้ให้คนเอาข้าวมาส่งให้กับพวกโยม
ได้ครับหลวงตา
A few moments later.
แม่งเอ้ย มันรู้พิกัดฐานเราได้ไงวะ ใครเป็นคนบอกมันวะ
ข่าวด่วนค่ะทุกท่าน ตอนนี้ยืนยันแล้วว่า หลวงตาสุดที่เรารัก แท้จริงแล้ว เขาคือ spy จากฝั่งไทยค่ะ
ไอ้พวกโง่เอ้ย